สวัสดีแอดกาเนาะค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มเลยเนาะ
เขาอยู่เด้
ที่แล้วเขาอยู่ครับผมแต่บ่ได้ตัด
โอ
ครับ
เออ
้
175
มาจังได๋
ที่ว่าฝันว่าขี่รถคันแดงครับ
ฝันบ่
อืม
ขี่ไปแล้วก็เข้าหมองจอดนี่ครับผู้เฒ่าโบกให้ถอยหลัง
อืม
ครับถอยหลังเสร็จแล้วบัดที่นี้เพิ่นก็เลยให้เดินหน้าไปจอด ครับมันก็เลยไปชนกับซาเล้ง มอไซค์พ่วงข้าง
อืม
ทางหน้าก็ชนกันติดกันก็คือ175แต่บ่ได้ตัดเด่นอยากได้3ตัว
อืม
ครับเรา9 951นะครับ ครับ6มัน6กับหัว6มันหมุนขึ้น
อืม
ครับ ก็เอาแต่3ตัว
ครับ
แต่งวดนี้ฝันต่องวดครับผม ฝันเมื่อคืน
อ่ะฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่ากลับไปบ้านแม่นาคครับ กลับไปก็เห็นคนหลายหลายบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน ก็เลยเข้าไป
อืม
ในบ้านก็คุยกันตามปกติเนี่ยบ้านเหมือนลูกกับพ่อกับแม่ไปพ้อกันคุยกัน
ครับ
ครับคุยกันเสร็จแล้วไปเห็นผู้ชายสองคนเนี่ย ยืนกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
อืม
ครับคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมยืนกอดกันเนี่ยคนก็มีแถวนั้นก็มีคนอยู่แต่เขาเจ้าก็คล้ายๆแบบ
อืม
บ่อายเลยนะครับ
ครับ
ครับก็เห็นเพิ่นกอดกันกอดหอมกันนี่แหละครับแต่เป็นผู้ชาย
อ
สองคนกอดกันืเนี่ยหรือว่าเพิ่นจะมาให้ปริศนา
ม ปริศนา
ครับแต่บ้านเลขที่เนี่ยก็เคยออกฝันเห็นเคยออก
อืม
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับแอดกา
35ครับ
โอ้ บ้านเลขที่35 ผู้ชายกอดกัน
ครับ ผู้ชายกอดกันอยู่ในบ้าน
จะตีเป็นตัวไหนผู้ชายกอดกันเนี่ย
ผู้ชายนี่ก็น้ำหาน้ำหกครับ
อืม
ครับแต่คนหนึ่งโตน้อยคนหนึ่งอาจจะอายุหน่อยคนหนึ่งอาจอายุหลาย
อืม
ครับแต่มันคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมนะครับ
รู้จักเขาบ่ค่ะผู้ชาย
บ่ฮู้จักครับผมบ่ฮู้จักเลย
โอ้ผู้ชายกอดกัน
ครับผู้ชายกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
เอ็ดการ์ตีเป็นตัวไหนทีนี้
ก็จะเป็น ถ้าผู้ชายก็จะเป็นน้ำหาน้ำหกครับก็จะประมาณ566หรือว่า5666ประมาณนี้ครับ
อื
ครับเพราะว่าเป็นผู้ชาย
ม ครับ
ครับ ผมก็ไปเห็นเอ้าเป็นหยังคือบ่อายกันเด้อบ่อายคนแท้ก็เลยว่าจังซี่คือกอดให้กันให้คนเบิ่งแท้ในความฝันนะครับ
ครับ อืม
มันก็คล้ายๆว่าแบบ คือว่าน่ะเนาะเป็นผู้ชายคล้ายๆเป็น ผู้ชายแบบเกย์มักกันผู้ชายมักกันนะก็เจ้าเลย
ใช่มักกัน
อืม
บ่อาย
ครับ
นะครับก็ยืนกอดกันให้เบิ่งเลยครับ
อืม ชายชอบชาย
ครับ
บ้านเลขที่35
ครับบ้านเลขที่35
สิบ่มาเบิ่นบ่ค่ะ
ก็คิดว่า
ผู้ชายมัก
5566 อย่างงี้ป่ะ
ครับ
กันไหมเออ
55 66 56ประมาณนี้ครับ
อื
เออตัวใดก็เนี่ย
ว่าผู้ชายกอดกันแต่
ม
55บ่ค่ะ
ครับ55
55แล้วก็
56 66ประมาณนี้ครับถ้า3ตัวก็เป็น566จังซี่ก็ได้
56
566
ครับ
566
ว่า
น่าสิเบิ่นเนาะ
ผู้ชายกอดผู้ชายก็น้ำหาน้ำหกอยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมบ้านเลขที่ 35
ครับบ้านเลขที่ 35
โอ้ยตัวนี้ข่อยนวลเอาบักคักได้งวดที่แล้ว
เอ้าบ่แน่อาจจะมางวดนี้
มาลอยหลังข่อยซะบ่
อืม
ครับ
พี่น้อง
นะครับก็ลองแปลเบิ่งครับผมลองตีเบิ่งผู้ใดได้ตัวใดก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับแบ่ง
ครับ
ผู้ชายผู้ชายมักกัน
ปันกัน ครับยืนกอดกันเลยนะครับ
แต่ว่าบ่ทันได้แปลงเพศนั่นบ่
ยืน แม่นครับผู้ชายคือผู้ชายเลยครับ
ยังเป็นผู้ชายแม่นๆนี่
ครับ คนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่งผู้น้อย
สิบ่หาหาซะบ่
ครับ
คันกอดกันสิบ่เบิ่นซะบ่
ครับ แต่ผู้ชายผู้อ้วนๆใหญ่ๆน่ะเพิ่นหัวโล้นเด้ครับ
อืม
หัวบ่มีผมหัวเกลี้ยงโล้นเลย
อืม
อืม
ครับเหลี่ยมโม่งๆเลยนะ
อืม
ยืนกอดกัน นี่แหละก็เลยคิดว่า
อีกผู้หนึงเด้อีกผู้หนึงเด้หุ่นทอกันบ่
อยู่ ก็หุ่นน้อยครับ เป็นคนเตี้ยกว่าแล้วก็หุ่นน้อยหุ่นบาง
โอ้สิคล้ายอ้ายกับน้อง
ผู้หนึ่งกับผู้ใหญ่ ครับ ประมาณนั้นก็ว่าเป็น
อ้ายกับน้อง
คล้ายๆว่ารุ่นแบบพ่อกับลูกจั่งซี้ก็ได้ ครับ
อืม
ผู้อ้วนอาจจะอายุหลายกว่าผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อยจะอายุน้อยกว่า กอดกันในบ้านก็สิคิดว่าเป็นบ้านเลขที่ไปครับ หรือว่าถ้าเพิ่นให้เป็นปริศนาก็สิประมาณ ผู้ชายนะครับนำ5นำ6นะ
อืม
ครับประมาณ
บัดนี้เลขอันทะเบียนรถที่ว่าพาเขาไปออกลูก
อ๋อพาไปออกลูกนี่6322ครับ
โอ้ยงวดบ่หันก็ออกได้ล่ะแอดกาแอดกาถือกว่า
ครับ บ่ถูกแล้วครับซื้อแต่322ครับ
อืม
อันเมื่อนั้นเขาเจ็บท้องออกลูกว่าค่ะหรือจั่งใด
แม่นครับผมเจ็บท้องออกลูก บอกไปหมดอยู่ครับ แต่เจ้าของบ่ซื้อเอา
อืม
ครับ
ทะเบียนรถหันตัวเนาะพาเขาออกลูก
ครับ เทิงลูกชายไปลักจับลอตเตอรี่อยู่ไหลเรือไฟครับ กลับขึ้นมาบ้านแล้วค่อยเห็น
อืม
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มีแต่เฮ็ดคลิปสั้น เพิ
อืม่
นให้เลขรายวันนี่แหละก็เลยไปถ่ายมันเลยหลุดออกจากกระเป๋าเลข36
ครับ
ก็เลยบ่ได้นำเพิ่น
อืม
สังเกตว่าระยะหลังๆนี่ เลขสิมาแม่นกับแอดมินเด้อ
ครับ
เนาะ
แม่นครับผม
แอดมินฝันคิวหลายหลายหลายช่องอยู่เด้ฝันคิว
แล้วบัดนี้ก็ซื้อบ่ได้
อืม
อืม
กันบัดนี้
เออแม่นอยู่
<laughs> แม่นครับ
แปลกคือกันเนาะเพิ่นมาหาเสียตูนแอดมินติ
ครับ เพราะว่า ถ้าได้ก็ตั้งแต่20นะครับ20ก็ฝันว่าพญานาคกลายเป็นคน เพิ่นก็บอก 20แล้วก็เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็มี55
อืม
66 44 เบิ้ลหมดเลย
ครับ
แล้วก็งวดนั้นก็ออก20แล้วก็มาออก 66มาแล้วมา44ครับ
อืม
ที่ว่าฝันเห็น
ครับ
บัดที่นี้มาก็ มาเข้างวดที่แล้วแต่บ่ได้ตัดเล่น ครับก็ได้ต่องวดก็1
อืม
175 1756นะครับ
ครับ
แต่ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าก็บ่ได้ตี เอาแต่ป้ายทะเบียนข้างหน้า
ใช่ครับ
ครับก็บ่ได้ตีผู้เฒ่าไปใส่นำ
งวดที่แล้วก็ทะเบียนอันไหนนะครับงวดที่แล้ว
1756
โอ
ครับ แต่ก็เอาแค่175ครับ
้
เพราะว่ามันเดินหน้าแล้วก็ไปชน กัน ครับทั้งหน้าติดกัน
ถ้าตัดเล่นมันก็เข้าอยู่ 1551เนาะ
ครับผมเข้าอยู่ครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็น่าจะบ้านเลขที่
ผู้ชายกอดกัน
ผู้ชายกอดกันนี่น่าจะเป็นปัญหา
โอ
<laughs> นะครับ
้
ก็ลองแปลเบิ่งนะครับ
เป็นปัญหาอยู่เด้
ครับลองแปลเบิ่งแต่ก็บ่เคยฝันเห็น
ครับ
สำคัญอยู่เด้
ผู้ชายถอดเสื้อผ้ากอดกันจั่งซี้จักเที่ยเด้อ
คันยืนเฮี้ยงกันกะไข่เนาะ
เออ
ครับ
กอดกันนี่สำคัญอยู่เด้
อันนี้กอดกันแบบเป็นผู้สาวผู้บ่าวเป็นแฟนกันจั่งซี้นะครับ กอดกันเลยนัวเนีย
ครับ
เด็ก
กันเลยครับ
เด็กพี่เด็กน้องอะฮะ
ครับ อาจจะเป็น
อืม
คันผู้หญิงผู้กับผู้ชายกอดกันมันสิตี
ผู้ชายกอดกันนะครับ
มันก็เป็นปกติเนาะครับมันก็เสียบ45
ง่ายๆ สี่ห้า
46ไปจั่งซี้
<laughs> อันนี้ผู้ชายผู้ชายก็สิเป็น5566หรือสิเป็น56
ครับ ครับ
มันสิกอดกันบ่กอดเป็นศูนย์บ่
นี่นะครับ
ครับ
บ่ถนัดตีช่วยกันพี่น้อง
ลอง ครับลองตีช่วยกันแปลช่วยกันเบิ่งครับผม
แต่ว่าแอดกาถือหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แต่ว่าฝันนี่ก็เข้ามาตั้งแต่20ครับ
อืม
ครับแต่รายวัน
โอ้แอ ดกานี่
นี่ FC นี่คือว่าให้ฝันทุกมื้อมันฝันบ่ได้เด้อครับเด้อ
โอ
ครับ
้
เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้ 82
แอดกานี่เป็นน้องเขาปั้นบ่ค่ะรายวัน
รายวันนี่เป็นของน้องข้าวปั้นครับผม
โอ้ลูกชายมื้อนี้พอไปโรงเรียนเนาะ
ครับ ครับ มื้อนี้ไปโรงเรียนครับ แต่ตอนเที่ยงก็ได้3ตัวกันแล้วโทรวุ่นๆแล้วทั้งหมด
ผมยินข่าวโดนแต่เด้ว่าเพิ่นนั่นถือจน
ครับ
ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่
ครับ ครับ
จากที่ว่าบ่มีหยังเนาะ
แม่นครับ รถคันดำก็ซื้อให้เพิ่นเลยครับ
โอ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้
้ นั่นแนวมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ตามงวดที่แล้วกับเขาอยู่
3ตัว ครับ ครับผม
เขาตัวใดก็ให้ว่าให้เลขมาอันเลขอีหยังสี่ตัวหรือห้าตัวที่ให้มาให้จับคู่นะ
1756บ่
1756เนาะแอดกาให้จับคู่อยู่ในนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าแอดกาบ่ได้จับหนึ่งหาให้มื้อนั้นนะแต่ว่าเบิกทราบจับในใจแล้วล่ะ
แม่นครับผมให้ อ๋อ
ก็บ่ปากซื่อๆมื้อนั้นให้
ครับ ครับ
งวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนความฝัน
ครับผม ก็
ถือว่าเขาอยู่ค่ะงวดที่แล้วแต่ก็ได้เขียนอยู่งวดที่แล้วเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
บ้าน แม่น ครับ แต่กอดกันในบ้านนี่ก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่หลักๆเลยครับผม
35
ครับ 35
กับว่าแน่ดิ
แต่ที่แปลออกมาก็จะเป็น566 55 665 56ไปครับ
ช่วงนี้อันสายแอดมินนี่สิฝันคิวฝันแม่น
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ บางเที่ยถูกไปก็บ่กล้าบอกว่าถูกจักบาทนะครับ
โอ้
ครับผม
โอ้ยบ่บอกแล้ว
ความลับ
บ่บอกแล้วนะ
ย้านพี่น้องหลายนั่นนะ
ก็เป็นแนวทางนะครับผมของแอดก้านะครับ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ กับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs>